ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
สวัสดีครับผมแฟรงค์ ภคชนครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ดวลเพลงชิงทุน ทุกความฝันของคุณพร้อมจะเป็นจริงที่นี่ฮะเพียงแค่คุณนำบทเพลงเพราะๆของคุณมาแลกเป็นตำแหน่งแชมป์ไปและไปลุ้นกับวงล้อเงินทุนของเราซึ่งที่นี่โลแลนด์เนทูราเตรียมเงินทุนให้คุณพลิกชีวิตแบบไม่อั้นเลย เท่านั้นยังไม่พอหากคุณเป็นแชมป์ได้ถึง ยี่สิบ สมัยนอกจากจะได้เงินทุนคูณ สอง แล้ว รถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้า ดี ซี หนึ่งศูนย์แปด เอ็กซ์ มอบเงินรางวัลพิเศษให้กับแชมป์ ยี่สิบ สมัยไปอีก หนึ่งแสน บาทจ้า กรรมการทั้งสามท่านในวันเสาร์แบบนี้ฮะพี่พีเสดิร์ดพี่แอนซีเรียมและครูสลาคุณวุฒิครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เปิดรายการกันเลยกับบทเพลงจากนักร้องสาวสวยสุดเซ็กซี่มิวอรภัสยาครับไม่ต้องถามว่าจะร้องเพลงอะไรเพราะว่าหนูไม่รู้
ขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีเจ้าของ ขอโทษทีเกือบจะตีตราจองเขาเป่าร้องว่าเขาโสดสิงสิง ก็หนูไม่รู้ ว่ามีแฟนเห็นมาดแมนสุดเฉียบเนียบนิ่ง ก็หนูไม่รู้ จริงๆว่าเขามียอดหญิงคอยห่วงขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีคู่ควง ขอโทษทีที่ไปชอบของห่วง ถ้าไม่ทวงเห็นจะแย่แน่เรา ก็หนูไม่รู้ ว่าแฟนมี เห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา ก็หนูไม่รู้เพราะหูเบา เขาบอกเขาชอบหนูคนเดียว ก็หนูไม่รู้ ว่าแฟนมี เห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา ก็หนูไม่รู้เพราะหูเบา เขาบอกเขามีหนูคนเดียว ก็หนูไม่รู้ ก็หนูไม่รู้
มิวอรพัสยา เลิศ เลิศ ฉันชอบ หนูไม่รู้ อี ดี เอ็ม
หนูไม่รู้ อี ดีเอ็ม
แล้วมีความสามช่าหน่อยเฮ้ยมันอี
เออ
ดี เอ็ม มาครบนะ อี ดี เอ็ม มาครบเลยมีเบรกมี drop มีอะไรมาครบเลยเอออะไรที่เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานนี้ขึ้นมา
ก็ด้วยความที่เราเป็นสายแซบที่ชอบ dance อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วพอแบบเจอเพลงเร็ว เร็วยังไงให้มันขึ้นขั้นไปอีก
อ๋ออ๋ออ๋อ
ให้มันแบบว่าสามารถแบบว่า mass แบบอยู่ได้ทุกที่จริงๆ
เออเออเออ
ฝรั่งฟังเข้าใจจอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออเออเปิดชายทะเลก็ไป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 อ่ะ
อันนี้แบบ
ก็ได้อยู่
อันนี้จอยสุดๆเลย
จอยสดๆร้านเครื่องส่งเครื่องเสียงนี่ต้องมีไอ้กระบะเครื่องเสียงอ่ะต้องเอาไปเปิดแล้วโคโยตี้เต้นกระบน
ไปตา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 
ตึ้งตั้งปาปาปา โอ้ย
นี่ไปหนูก็หนูไม่รู้อย่างเดียวเลยหนูไม่รู้
แม่ หนูไม่รู้หนูไม่รู้อย่างเดียวเลยแม่
หนูไม่รู้
คือเชื่อไหมเดี๋ยวปีใหม่นี้เพลงนี้เปิดกันเพิ่มเชื่อเถอะเชื่อเถอะเออได้ข่าวว่าตอนนี้ทำขนมขายด้วย
อย่าอย่าอย่าเรียกขายขนาดนั้นเลยดีกว่าค่ะเพราะว่าถ้าขายเนี่ยต้องมีมีส่งตลอดถูกไหมคะหรือว่าเราสามารถออเดอร์ได้
เรียกว่า ถูกต้อง อ่า
ของหนูถ้าไม่มีอารมณ์ทำก็สั่งไม่ได้กินอยู่ดี
<laughs> อ๋อต้องต้องมีเวลาแล้วต้องมีแบบ
ต้องมีเวลาแล้วต้องมี feel ด้วยค่ะนิดนึง
อ๋อเป็นเรื่องของ feeling
เป็นเรื่องของ feeling ค่ะใช่
อ๋ออ๋อ อะไรที่ทำให้สนใจมาทำเบเกอรี่
เป็นคนชอบกินขนมค่ะเป็นคนชอบกินขนมมากๆแล้วก็
อืม มากมาก
มากๆก็คือแบบกินแทนข้าวได้เลยวันวันวันต้องกินต้องกินแบบว่า
อืม
รู้สึกว่ามันขาดน้ำตาลไม่ได้ในเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อ อ๋อเป็นคนใช้แรงเยอะอยู่แล้ว
ด้วยมั้งคะใช่ค่ะแล้วก็แบบชอบกินแล้วบางทีเนี่ยบางขนมที่เรากินเนี่ยบางร้านแบบ
เออ <laughs> เออมันกระปรี้กระเปร่า
ปิดบ้างหรือแบบโอ้ยมันมันน่าจะหวานน้อยกว่านี้หน่อยนึงว่าโอ้ยมันทำยังไงมันมันหายากก็เลยทำเองมันเลย
อ่า อ๋ออ๋อแต่ถ้าใครอยากจะอุดหนุนร้านนี้ต้องติดตามหน่อย
ใช่ค่ะ ติดตามหน่อย
ว่าแม่ค้าจะทำเมื่อไหร่ <laughs> ติดตามได้ที่ไหนคะ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าอยากสั่งจริงๆถามได้ค่ะติดตามได้ปกติมันจะลงในเอ่อพวก
ถาม
Instagram แล้วก็ Facebook ค่ะเป็น Story ด้วยนะ
อ่าเป็น story ด้วย
ใช่บางทีก็ไม่โพสต์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ชื่อเดียวกันหมดเลยค่ะ M U S E S U K S A I ค่ะ
อ๋อก็ติดตามขนมอร่อยๆจากแม่ค้าสวยๆได้นะครับผมเอาล่ะวันนี้พร้อมมอบกำลังใจให้ทุกคนนะประจำที่ได้เลยค่ะ
พร้อมค่ะ
ความรู้สึกของหนูก็คือหนูรู้สึกว่าพ่อเป็นไอดอลหนูค่ะในชีวิตรู้สึกว่าเขาทำได้ทุกอย่างเลยทำให้หนูอะเรียนรู้เลยว่าหนูจะเป็นแบบพ่อให้ได้ปัญหาเล็กๆหรือว่าปัญหาใหญ่ๆหนูพ่อก็สามารถผ่านไปได้พ่ออีกไม่นานก็จะ ประสบความสำเร็จแล้วหนูอยากให้พ่อรออีกหน่อยนะรอหนูอีกหน่อยนึงหนูจะเอาปริญญากับชุดคุยไปฝากพ่อนะ